สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon วันนี้มาส่งงานกับ TOYOTA VIGO นะครับไฟหรี่ครับ อันนี้นะครับโคมเดิมนะครับ จากโคมนะครับเป็น projector อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไต้หวันนะครับ อ่าโคมเดิมนะครับ เป็นลูกแก้วที่ไม่สว่างมานะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างเลยนะครับ เข้ามาอัปเกรดนะครับ จากลูกแก้วเดิมของเขานะครับ เป็นตัว projector เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ พร้อมวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ แอล อี ดี ตัดหมอกล่างนะครับ ไปตามครับ อ่า ตัวนี้นะครับลิขสิทธิ์แท้นะครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ สกรีนที่ตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็น projector Bi-vox เก้าจุดหนึ่ง Black Edition นะครับ สูงครับ projector ของทางร้านเรานะครับ จะเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ อันนี้เป็นแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ เส้นคัตเอาท์คมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ สูงครับ ไฟสูงเปิดทีสว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ มาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านนะครับ มีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุด projector แบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ